มาบอกดวงชาววันพุธค่ะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ 2566 หรือว่า 2023 เป็นช่วงเวลาใน 7 วันนี้เท่านั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับชาววันพุธ โดยภาพรวมในนี้ตามหน้าไพ่ในช่วง 7 วัน คุณมีเรื่องต้องให้ตัดสินใจ เรื่องความรักหรือว่าการเงิน มันทำให้คุณเกิดปัญหาในเรื่องนี้ ในช่วง 7 วันนี้ ไพ่แปะถ้วย ขออภัยค่ะ ไพ่7ถ้วย 10 ดาบ แล้วก็ 9 เหรียญ Justice the Lover แล้วก็ 6 เหรียญ แล้วก็ 7 ดาบ มันมีเรื่องความสัมพันธ์ แล้วก็เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความรัก มันเหมือนต้องได้เลือกในช่วงนี้ค่ะ ถ้าเลือกทำงาน เอางานอย่างเดียว ก็อาจจะไม่ได้เจอคนรัก หรือถ้าเลือกคนรัก งานก็อาจมีปัญหา ต้องทำให้มันเสร็จ มันเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามหน้าไพ่ที่แม่หมอดู ก็เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจคุณเหมือนกัน แต่ว่าสามารถแก้ไขได้ค่ะ ด้วยการบอกให้ชัดเจนไปเลยว่าคุณจะอย่างไรดี เพราะคุณสามารถตัดสินใจได้ว่าจะเอายังไงในเรื่องขอทำงานให้เสร็จก่อนนะ แล้วค่อยเจอกัน อย่างนี้ หรือคุณจะไปเจอกันก่อน แต่งานคุณก็ไม่เสร็จ จะเกิดความเสียหายอย่างนี้นะคะ ทำให้คุณลำบากใจที่จะต้องเลือก บางทีคุณก็ต้องการทำงานด้วยให้มันเสร็จ แล้วก็อยากเอาใจใส่ดูแลคนรักด้วยอย่างนี้ แต่คุณก็ไม่สามารถทำได้ ในช่วง 7 วันนี้จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นการตัดสินใจที่ถูกค่ะ คุณเลือกได้เพียงอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ แม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับชาววันพุธทุกคนค่ะ ซึ่งอยู่ในช่วงตัดสินใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอขอบคุณผู้เข้ามาใหม่ที่กดติดตามเพิ่มให้แม่หมอ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า